ม้าออกแล้ว ขณะนี้ม้ากายสิทธิ์เป็นตัวนำ คู่กับโชคดีลักกี้เฮง ขณะนี้ โชคดีลักกี้เฮง ขณะนี้ มังกรแดงเป็นตัวนำคู่กับโชคดีลักกี้เฮง คิงฟอร์ดเป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้าเก้า มังกรแดงเป็นตัวนำโชคดีลักกี้เฮงเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปด มังกรแดงเป็นตัวนำโชคดีลักกี้เฮงเป็นตัวที่สอง สมศักดิ์ศรีที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด สมศักดิ์ศรีเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยโชคดีลักกี้เฮง ขณะนี้สมศักดิ์ศรีเป็นตัวนำ น้องกิ๊กเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ สมศักดิ์ศรีเป็นตัวนำอภิเทพเป็นตัวที่สอง โชคดีลักกี้เฮงที่สาม ม้าออกแล้ว ขณะนี้ม้ากายสิทธิ์เป็นตัวนำ คู่กับโชคดีลักกี้เฮง ขณะนี้ โชคดีลักกี้เฮง ขณะนี้ มังกรแดงเป็นตัวนำคู่กับโชคดีลักกี้เฮง คิงฟอร์ดเป็นตัวที่สาม ที่โค้งป้าเก้า มังกรแดงเป็นตัวนำโชคดีลักกี้เฮงเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปด มังกรแดงเป็นตัวนำโชคดีลักกี้เฮงเป็นตัวที่สอง สมศักดิ์ศรีที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด สมศักดิ์ศรีเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยโชคดีลักกี้เฮง ขณะนี้สมศักดิ์ศรีเป็นตัวนำ น้องกิ๊กเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ สมศักดิ์ศรีเป็นตัวนำอภิเทพเป็นตัวที่สอง โชคดีลักกี้เฮงที่สาม